กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ไม่น่าเชื่อเพิ่งผ่านจี้ skin dark ไปแป๊บๆนะครับผมตอนนี้จี้ skin dark ใหม่มาให้เราหาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีจี้อะไรที่ถูกอัปเกรดให้เป็น skin dark บ้าง เริ่มจากจี้แรกเลยนะครับผม อุปกรณ์เขียนแบบกระโดด dark เก่าขนาดนั้นเนี่ยนะ โอเคนะครับผมเพิ่มอัตราการก่อสร้างเพิ่มมา 5%นะครับผม แล้วก็โอกาสตกเมืองตัวเองเพิ่มค่าปัญหาคูณ 2 แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน ก็ยัง 50% เหมือนเดิม เขาเอามาใช้ 50% ข้างหลังกันหรือเปล่า GM เอามาให้ใครใช้เนี่ย ลุงคิดไม่ออกเลยนะ ถ้าเกิดว่าน้องเนมิออนไม่ใช้อ่ะ ใครจะใช้จี้นี้ นั่นน่ะสิ ตัวแจกฟรีแล้ว แปลกๆ โอเค อันนี้ก็พอดูได้หน่อยนะครับผมกับโดรนก๊อปปี้แม่เหล็กเวอร์ชัน dark นะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 50% นะครับผมที่จะผุดแลนด์มาร์คเพิ่มเติมนะบวก 5% เมื่อไม่แสดงผล เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 92% นะครับผมที่จะดึงผู้เล่น 4 ช่องหน้าหลัง ขอบคุณนะที่เพิ่มมาตั้ง 2% น่ะ เพิ่ม 5% ไม่ได้แล้ว 5% ไม่ได้เลย มันจะดูเยอะเกินไป ก็ได้นะครับผม เพิ่มมา 2% ก็ได้ อย่างต่อไปนะครับผมเป็นไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารัก dark นะครับผมความสามารถก็เมื่อเริ่มต้น turn แรกของฉันเนาะเลือกไพ่ทาโร่กระต่ายนะครับผมก็จะมี 95% ขัง victory 2 ครั้งนะครับผม 55% เอฟเฟกผลกระทบก็คือไปทำเอฟเฟกผลกระทบใส่เขาใช่ไหมสลายไอเทมจำกัดนะครับผม 50% เมื่อศัตรูตกไปยังเมืองของเราหรือว่าตกไปยังแลนด์มาร์คของเราเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเป็นทำลายอาคารเมื่อเดินผ่านนะครับผม 80% แล้วเมื่อตกพื้นที่ของฉัน 100% ข้ามทางคูณ2ไม่มีโอกาส 55% นะครับผมเลือกย้ายไปยังพื้นที่ที่ฉันต้องการ อันนี้มันน่าจะดีกว่าแปรสปริงปะอย่างน้อยมันก็เพิ่มขึ้นมาเนาะอ๋อแต่ทุกๆการเลือกความสามารถของไพ่ทาโร่หมีนะครับผมก็จะมีการเพิ่มค่าบันทาง 200% ด้วยเนาะโอเคไปยูจี้ต่อไปนะครับผมบัตรเชิญปาร์ตี้หลุมดำนะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างหรือว่าอัปเกรดแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส 85% ที่จะตกเกิดติดตั้งหลุมดำนะครับผมและเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 70% จากค่าพันทาง 70% ของค่าพันทางพื้นฐานแล้วก็เลือกฝ่ายตรงข้ามมายังแบบสุ่ม1คนดูจะอ่านให้ฟังทำไมเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาทำไม 5% ก็ไหวอยู่ อย่างสุดท้ายนะครับผมของเราก็คือหมวกอาร์คชิลเนาะความสามารถก็คือเพิ่มคุมเต่าแม่นยำนะครับผม 50 3% นะครับผมอ่านเลข3ไม่เป็นหรือไง 53% นะครับผมแล้วก็หลังจาก turn ที่2บวกอีก 10% ก็กลายเป็น 63% นะครับผมมีความสามารถในการป้องกันการบังคับย้ายนะครับผม2ครั้งเนาะ 85% นะครับผมแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของชาร์จโล่นะครับผมเป็นโล่เหลี่ยมสีฟ้าเนาะ 60% นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุด2ครั้ง แอบกระซิบนะถ้าเกิดว่าใครจะหาหมวกนี้นะครับผมคิดให้ดีแล้วในอนาคตมันจะมีหมวกที่เรียกว่าหมวก super shield มาหาหมวกนั้นน่าจะคุ้มกว่าแต่ประเด็นก็คือเราไม่รู้ว่าหมวกนั้นมาเมื่อไหร่ จะใช้หมวกนี้แก้ขัดไปก่อนก็ได้ แต่มันขึ้นชื่อว่าเป็น skin dark มันก็ต้องหายากเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมจากหมวกปกติที่ไม่ใช่ skin dark อาจจะแค่ 10,000 เงี้ย skin dark อาจจะเป็น 15,000 เงี้ย มันแพงขึ้นนะครับผมก็คิดดูให้ดีก็แล้วกันว่า ถ้าเกิดว่าอยากได้มันก็ต้องหาเนาะ โอเคในอีเวนต์นี้นะครับผมที่ skin dark ก็จะต้องนำนะครับผมนมช็อกโกแลตเนาะทั้งหมด4กล่องนะครับผมมาแลกซึ่งนมช็อกโกแลตสามารถหาได้จากขนมปัง เนยหมึก ฮะ ปังเนยหมึก2ชิ้นกับไอศครีมหมึก3ชิ้นอ๋อจะสื่อถึง dark ใช่ไหมโอเคได้ อันนี้ก็กลับมาให้หาแบบเดิมแล้วนะครับผมคือ A บวก2อัน A 3อันนะครับผมก็น่าจะง่ายกว่าอีเวนท์ที่แล้วเนาะส่วนที่เดิมที่กลับมานะครับผมก็จะมีโดรนบริการหุ่นไลกา dark นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่คอโบคอมจอยกันมากใครใส่ก็เท่นะครับผมโดรนพิทักษ์วิกตอรี่นะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบกับหลัก spy เนาะรองเท้านินจาแล้วก็บอลทองโล่ตำนานนะครับผม เฮ้ยลุงเล็งหมวกนี้ไว้ไม่ใช่หมวกสิ น้องคนนี้ไว้เพราะว่า ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ในตัวเองนะครับผมแล้วก็อันนี้ ประเด็นคือจนถึงวันที่ลุงจะทำคลิปสุ่มลุงจะอยากได้อยู่หรือเปล่าวันแรกมันก็อยากได้กันทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันเพิ่งเจอกันเนาะแต่อยู่ไปนานๆเดี๋ยวความอยากได้มันก็ลดลงนะครับผมจนไม่อยากได้ไปเองแล้วเราก็จะได้เก็บเพชรไปหาตัวละครที่โหดๆกว่านี้ยังไงเล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าอีเวนต์ต่อไปตัวละครใหม่จะมาหรือเปล่า เนาะอยากให้ตัวละครอะไรมานะครับผม ไปบอกในเพจ Official แต่เขาไม่ฟังหรอก นะ ไปละ จุ๊บจุ๊บ